มาอีกแล้วนะคะ เราต้องไปทำงานนะคะ เราต้องไปทำความสะอาดรถอีกแล้วนะคะ ถ้าหิมะมานะคะ หิมะ หิมะ อุ้ยเสียงเดินกอบแกบกอบแกบ มาเมื่อคืนนะคะ มาไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เกาะอย่างสวยงามเป็นปุยปุย <laughs> สตาร์ทเครื่องนะคะ เพื่อความร้อน จะได้ละลายหิมะเรา อ๋อสองมือแข็งขันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ พี่น้อง <laughs> ดูหน้าคนเพิ่งตื่นนะครับ โอ้ยน้ำแข็งเกาะยังเยอะเลยนะคะ ต้องเซาะอย่างนี้นะคะ อุ้ยหนาวเย็นมืออ่า ได้ยินเสียงไหมคะน้ำแข็งกาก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  เนี่ยมันเกาะอย่างเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้ดูวอกนะ น้ำแข็งเกาะกระจกนะคะ ต้องขูดแบบนี้นะคะ ขูดออก เสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปทำงานแล้วค่ะ
I know you
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูให้ดู
never said you felt that way. And guess you're trying to stay.